เหยื่อดีมากเลยครับ ยิงอีกแล้วครับ ตักแตก อุ้ย ไงครับผม วันนี้เหมือนกันนะ ได้เยอะยังเนี้ย ก็สวัสดีครับผมวันนี้ วันพฤหัสนะครับ ก็วันหยุดอีกหนึ่งวัน ก็พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับทีมงานสายคลองพาเพลินวันนี้ มายิงปลาล่องกันนะครับ ที่คลองสองปลาน็อกน้ำนะครับ มีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับแจ้งข่าวมาก็ ผมออกมาประมาณหกโมงกว่าๆตอนนี้ก็พอได้ครับผมตอนนี้เป็นปลาล่องแล้ว นี่ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผมวันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่า จัดไปครับบรรยากาศนะครับปลา ล่องน้ำตอนนี้ มีน้องๆ โซนรังสิตนะครับ มาเที่ยวด้วย ปลามจะล่องมาใต้น้ำครับ เฝ้ายิงเอา ก็ไซส์ฝ่ามือนะครับไซส์สองตัวโลสามตัวโลพอได้ยิงครับ โอเคครับผม ปลาล่องดีมากเลยครับ ปลาลอยหัว
ของใช้ในครัวเรือนนะของใช้ส่วนตัว แวะไปได้นะจ๊ะ แล้วเครื่องสำอางลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่ซีเจ
เลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย
และสาขาของเสาร์ ตรงนี้เริ่มวันแรกกันแล้วจัดกิจกรรมยาวๆเลยสามวัน
ปลาวิ่งครับ
ศุกร์เสาร์
มือเดียวครับผม
อาทิตย์นะคะเริ่ม
เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาให้ชม
แวะไปดูกันได้กับ
ปลาล่องเยอะมากเลยครับยิงไม่ทันเลย เดี๋ยวไว้ส่งผลงานให้ชมครับผม เก็บปลาก่อน ตอนนี้ครับปลาล่องหูเยอะมากเลย ผมยิงจนแบบว่าไม่อยากถ่ายคลิปเลย <laughs> โคตรบันเทิงอะครับ นี่เพิ่งจะซาซา ตอนนี้ก็เวลาแปดเก้าโมงครับ ประมาณนี้ มีน้าๆกำลังขึ้นต้นไม้ครับ
เสียเสีย
โอ้สวัสดีครับผม
ดีครับเต็มลังยังครับ
สวัสดีครับ ยังครับผมเพิ่งมาเหรอ
โอ้เพิ่งมา
อ๋อ พี่สายชนนะครับผม
ดีครับ สายคลองพาเพลิน
หวานเจี๊ยบเลย ปลากำลังล่องเลยพี่สายชน
ไปได้มาห้าหก
ต้องล้อขึ้นไปข้างหน้า
โอ้สวายขึ้นโคตรดี
ตรงไหนพี่
สะพานนู้นน่ะ ไม่ได้เอาเอ็นใหญ่มาเอาสายเล็กมาไม่กล้ายิงขึ้นปลายปืนปลายปืน
อ๋อ
พานเตี้ย
แจ๋วเลย แล้วไม้ไม่มาด้วยเหรอ
มาวันนี้วันนี้เขามีภารกิจ
อ๋อ ลืมไปวันนี้วันหวยออก หนูเขายิงบนสะพานไงให้อุตลุดเลยนะ
ผมว่าจะล่องกันไปข้างบนนะพี่
ไปล้อไปดูพี่ เดี๋ยวตามไป
ไปไปพี่ไปไปดูบนกัน
ครับผม ขาตั้งพี่ ก็พี่สายชนนะครับ สายคลองพาเพลินของเราอีกคนนึง ทีมงานหวานเจี๊ยบตามเคยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆโอนแล้วครับพี่สายชนครับผม หาปลาใส่เกลือกันนะครับวันนี้
ปลาเกลือปลาเกลือ
<laughs> นี่
หวานเจี๊ยบ
แน่นอนครับผม ตอนนี้ก็ย้ายขึ้นมาอยู่บนสะพานนะครับผม นี่ก็ผลงานครับ ไซส์พอได้อยู่ครับ น่าจะมีห้าหกโลแล้วตอนนี้ ยังไม่เต็มถังครับ ยิงอีกแล้วครับ ลังแตกยังเนี่ย อุ้ย เกือบแตกแล้วพี่ แน่นอน วิ่งครับสายวิ่ง
ปลา
สายคลองก็อย่างนี้แหละลูกปลาเยอะ
ใช่ใช่
นะ
ลูกปลาเค็มลูกปลาเค็ม
ลูกปลาก็มีให้ยิงทุกวันน่ะ
ใช่พี่ไซส์ประมาณสามตัวโลได้อยู่เนี่ย
อ่าลูกปลาก็มีให้ยิงทุกวัน
ลูกปลาลูกปลา
เป็นไงครับผม
ครับสวัสดีครับ มีมีร่องเรื่อยๆนะ
บันเทิงยัง
มีร่องเรื่อยๆครับ
ได้เยอะยังเนี่ย
โอ้ได้สามสี่ตัว เพิ่งมาครับเพิ่งมา
เหรอ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆ เรื่อยว่า
เป็นไงครับผม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ฮะ ไหนขอชมหน่อยผลงาน อืมโอเคอยู่
สบายขึ้นปลายปึงปลายปืนไม่กล้ายิง
บันเทิงนะครับ
เออหวายบานเลยเมื่อเช้า โลตัวสองโล
โอ้เยอะสะพานไปไม่ถูกเลยเช้า มีอยู่ฝูงหนึ่งหัวเลือกไม่ตายอ่ะ
โอ้ยเนี่ยไอ้ฝูงที่ยืนอย่างเงี้ยนะพี่ออส
เอออ่ะฮะดิงไปเรื่อยเรื่อยแล้วไม่ยิงหรอกหมดลงหมดเลือกเยอะจัดไปหน่อย
โอ้โห ยอดครับยอด โอเค ไหนครับสวายสวายครับ
ลูกลูกสามมิลเองผมจะเอาได้ไหมเนี่ย
โอ้โห เอา ทะลุคือจบ เอาละครับ ขึ้นมาขึ้นมางี้มีตายกับตายอย่างเดียวอ่ะ
เอาใครสายใหญ่ๆช่วยหน่อยเด้อ ผมผมเอาปูนไปแล้ว
เฮ้ยปล่อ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 ยเลยพี่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
หลุดพี่
อ๋อ เสียดายครับสวายนะครับ
ผมบอกแล้วไม่ทะลุ
ขึ้นอย่างนี้มีแต่ตายกับตาย แต่ไม่ทะลุนะครับ
ลูกเล็กเองพี่เนี่ยดูดิพี่สามมิลเอง
อืม ลูกยิงปนินนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบดังแล้วเนี่ย
เข้าหัวพี่
ฮะ
เข้าหัว
เอาหัวไง
ใช่ มาถึงไม่วิ่งเห็นไหมมันดึงดึงไม่วิ่ง เดี๋ยวแล้วขึ้น
เอา พี่สายชนเอา
หันหลังนะดิ
เอาดิ
เอา
โอ้จะดูดิ สั่น
พี่ไปตอนแรกมากพี่
เหยียบไว้ก่อน มาร์ค
ขึ้น
อุ้ย หายแล้ววิ่งครับวิ่งครับนี่มาร์คครับ
ขึ้นเหนือยิงให้ตาย
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ยิงอยู่แล้วแหมขึ้น
หลุดอีกแล้วเสียดาย
ไล่ยิง เข้าหัวกระบาล
ปลาล่องเยอะครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆ บรรยากาศครับ
ถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนแบบแผลบางๆก็รู้ร้อยไปเลย ใช่
โดนครับ พี่สายชนอีกแล้วครับ เอ้าพี่ออส อุ้ย
ไม่โดนครับว้าว
โอ้สายสวยตัวนี้ อืมแจ๋ว โอเคครับผม
สวย
สายสวย อ๋อโดนอีกแล้วครับ ปลาช่อนใหญ่ครับผม โผล่มาโผล่มามีตายอ่ะ ระวังหลุดนะจ๊ะ
บอกว่าดูตาม้าตาเรือ
โอ้ไม่ดูตามม้าตาเรือเลย
โผล่งี้ก็เรียบร้อยถ่ายรูปหน่อยครับ
เนี่ย ไซส์หกขีด
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ปลามา น่าจะประมาณ เจ็ดแปดโลได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องสายคลองพาเพลินของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป วันนี้บุกเดี่ยวคนเดียวนะครับ วันนี้ไม่เต็มลัง แต่เอาเรื่องอยู่ครับสนุกสนาน เจอมิตรภาพดีๆครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ